ไม่มี ความรู้ทางธรรมเลย ไม่มีทาง คนอย่างผมไม่มีทางที่จะมีอาสวะกิเลสในใจ เดินหรือว่านั่งสบายใจขึ้น กราบสวัสดีทุกท่านครับผมว่านภูวฤทธิ์นะครับก็ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับคือว่านรู้จักมูลนิธิโพธิวัณณาก็เกินกว่า10ปีนะครับแล้วก็ รู้จักจากทางสถานี ที่คุณแม่นัทได้ไปออกรายการ ช่วงแรกก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณแม่นัท ทุกวันสัปดาห์ละ1วัน ตอนนั้นเป็นคนที่ ไม่มี ความรู้ทางธรรมเลยคือเป็นคนที่แย่ในหลายเรื่องครับคือชีวิตก็เป็นคนที่ โลดโผนในเรื่องของแสงสีเสียง เยอะมาก จนได้มาฟังธรรมของคุณแม่นัทได้มีโอกาส ถึงแม้ว่าสัปดาห์ละ1ครั้งเท่านั้นเอง ก็ยังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ยังหูซ้ายทะลุหูขวาคุณแม่ก็สอน ผมก็ทำหน้าที่แค่พิธีกรสัมภาษณ์คุณแม่ไปเรื่อยๆจน วันหนึ่งคุณแม่ เริ่มที่จะไม่ได้มาที่สถานี คุณแม่ก็อยู่ที่มูลนิธิ ผมก็เลยได้มีโอกาส ได้มา ทำไลฟ์สด กับคุณแม่นัทที่มูลนิธิมากขึ้น น่าจะประมาณสัก5 ปี 5-6 ปีได้ก็ได้เริ่มทำ ก็ต้องขับรถจากที่กรุงเทพมาที่มูลนิธิเพื่อที่จะมาสัมภาษณ์คุณแม่นัท ตอนนั้นเองก็ได้เริ่มที่จะสัมผัสมูลนิธิมากขึ้น สัมผัส ความรู้สึกดีๆของคุณแม่ชีทุกๆคน สัมผัสคุณแม่นัทได้เยอะมากขึ้นได้อยู่ได้นอนมากขึ้น มันก็ทำให้ชีวิตของว่านั้นเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้น จากความหลงไหลในแสงสีก็เริ่ม ก็คงไม่ได้หักดิบหมดเลยซะทีเดียวก็ค่อยๆลดลงไปลดลงไป เพราะอาศัยธรรมะแบบแค่เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา มันก็คง ได้แค่นั้นนะตอนนั้น จนมาได้เริ่มที่ได้ซึมซับมากขึ้น อะไรต่างๆก็ทำให้รู้ อาจจะใช้คำว่ารู้แจ้งก็คงไม่ได้แล้วครับรู้แค่เปรียบเทียบว่า สิ่งที่เราหลงอยู่กับสิ่งที่เราได้มาเจอจริงๆความจริงของชีวิตที่เราควรจะต้องเป็นไปในทางไหนเนี่ย ควรจะต้องดำเนินยังไง แล้วพอได้มา เริ่มที่จะศึกษามากขึ้น ส่วนทางโลกก็เริ่มที่จะน้อยลงไป โอกาสที่เข้ามาศึกษาธรรมก็เพิ่มมากขึ้น แต่ก็ยังไม่ได้เข้ามาปฏิบัติเลยแม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งคุณแม่ก็ลบเล้ามาตลอดว่าลูกทำรายการกับแม่มาเป็น10 ปีแล้วนะ ลูกควรจะหาโอกาส ค้นหาตัวเอง ค้นหา ค้นหาแก่นของชีวิต ควรจะต้องให้ อะไรกับร่างกาย ให้อะไรกับจิตใจบ้างที่ เราไม่เคยสำรวจมานาน ที่มันอ่อนล้ามานาน ผมก็เถียงในใจว่า ผมเนี่ยเป็นคนที่ออกกำลังกายตลอด เป็นคนที่มีสังคม ที่ดีตลอด ผมไม่เคยอ่อนแอผม เข้มแข็งมาตลอด แต่พอณวันหนึ่งเราได้มา อยู่ที่นี่นานเข้าแล้วก็ได้มีโอกาสปฏิบัติ มันทำให้รู้ว่า จริงๆแล้วล่ะ เราอะ อ่อนแอมาก เมื่อวานผม เข้าคอร์สเข้ม7วันมา3วัน ผมได้ดูตัวเอง แล้วก็เมื่อวันที่4เมื่อวันที่4ก็ เริ่มจะรู้ว่าตัวเองอ่อนแอมาก จนมาเมื่อวานนี้ผมเกือบจะไม่ได้มาสวดมนต์เย็นผมก็บอกกับนกว่านก พี่คงไป สวดมนต์ไม่ไหวนกก็ถามว่าเป็นอะไร ผมก็บอกว่า ผมอ่อนแอ ผม นั่งร้องไห้อยู่ที่บ้าน ก็ ไอ้ความรู้สึกอ่อนแอเนี่ย ผมบอกไม่ได้ว่ามันอ่อนแอจากอะไร มีความรู้สึกว่า ใจเราไม่มีกำลัง ปัญหาที่เราเจอมาอยู่ทั้งหมด มันอยู่ในก้นบึ้งของใจ แล้วพอเรา ได้มาปฏิบัติ อย่างที่แม่นัทแม่เพนบอกว่า เนี่ยถ้าหากเรามาปฏิบัตินะ มันจะดึงสัญญาเก่าออกมา ใช้คำว่าอะไรนะคุณแม่ อาสวะกิเลสที่นอนเนื่อง อยู่ในก้นบึ้งของใจจะดึงออกมาผมไม่มีทาง คนอย่างผมไม่มีทางที่จะมีอาสวะกิเลสในใจ ขำกับตัวเองมากครับเมื่อวานแบบเฮ้ย และไอ้ที่เราน้ำตาไหลออกมาหรือผมก็ไม่รู้ว่าอย่างตอนเนี้ย มันออกมาโดยที่ ลึกๆอ่ะ มันออกมาทั้งที่ ตลอดหลายสิบปี ผมก็ไม่เคยมานั่งร้องไห้อะไรอย่างนี้ แล้วก็มันเหมือนได้ปลดปล่อยฮะมันเหมือนปลดล็อกออก พอปลดล็อกออกแล้วมันทำให้เราได้รู้ว่า เราล้ามากแล้วก็ ไอ้สิ่งที่จะเติมเต็มได้เนี่ย มันคือธรรมะจริงๆ ปัญหาความสุข มันเป็นตัณหา มันเป็นกิเลส มันเป็น สิ่งที่ขังอยู่ในใจของเรา พอเราไม่ได้เอามันออกมา มันก็อยู่อย่างนั้น มันทำให้ผมกลับไปนั่งนึกเมื่อวานว่า สิ่งที่เราทำมาดำเนินมาตลอดทั้งชีวิตเนี่ย เราทำมาเราอยู่กับมันมาด้วยความที่ เราไม่เคยเอามันออกไปเลย มันรกร่างกายรกจิตใจเรามาก แต่พอเมื่อวานมันได้ปลดล็อกมันได้ออกไป ความโล่งมันมีนะ มันมีจริงๆครับแล้วก็ คือผมว่าเชื่อได้ว่าทุกคนเนี่ยมีปัญหาไม่มากก็น้อยอยู่ในใจ เราจะคิดมากคิดน้อยก็แล้วแต่บุคคลแล้วแต่สติปัญญาที่จะเข้าถึงธรรมในการเข้าไปประหัตประหาร ผมไม่เคยใช้ธรรมะในการประหัตประหารมันเลยค้างเยอะ พอออกมาเนี่ยมันก็ โอ้โห ปัญหาตั้งแต่สมัย10 ปี 20 ปีที่แล้วโกรธเพื่อนเอ่ยไม่เข้าใจพ่อแม่เอ่ยโกรธพี่โกรธน้อง โกรธครูบาอาจารย์โกรธนู่นโกรธนี่ เราคิดว่าไม่โกรธแล้วนะครับ แต่มันออกมาหมด <laughs> มันทวนออกมาแล้วมันก็ มันทำให้เข้าใจว่าที่แม่บอกว่ามันจะผุดออกมาแล้วเราจะได้ตัดมันตัดสัญญา ผมเพิ่งรู้ว่าคำว่าตัดมันเป็นอย่างนั้นนั่นเอง พอเรามาปฏิบัติ3 วันแรกมันยังไม่ได้ดึงอะไร ที่มันค้างๆอยู่ในใจออกมาครับ มันก็ยังเป็นอาสวะกิเลสที่ยังนอนอยู่ ผมเดินผมนั่งผมฟังจากคุณแม่นัทผมขึ้นไปเข้าไปปฏิบัติบ้างเป็นบางครั้ง ผมทำได้อยู่แล้วสบายมาก เดินขั้นที่1 2 3 4 5 6ทำได้ผมก็ทำได้จริงๆ3 วัน ผมก็หลงตัวเอง ว่าฉันทำได้ พอมาวันที่4เฮ้ยทำไมเราเดินไม่นิ่ง ทำไมเรานั่งสมาธิได้แค่แป๊บเดียว ก็ได้มาปรึกษากับคุณแม่เพนคุณแม่เพนบอกว่าเนี่ยแหละเกิด มันอยู่ในจุดช่วงของการที่ คำว่าหลงตัวเองใช่ไหมครับคุณแม่ หลงว่าเราเก่งหลงว่าเราดีเอ้ย จริงเหรอ คุณแม่บอกว่าลองกลับไปใหม่แล้วลองเริ่มพิจารณาตัวเอง แล้วลองเอา องค์ภาวนา ไปตรึกอยู่กับการเดินให้มากขึ้น มันจะทำให้ เรามีสติมากขึ้น แล้วพอเริ่มรู้ว่าหลงลองตัดมันออกไป ก็ลองปฏิบัติดูมันก็ดีขึ้น วันนี้ครับเป็นวันที่ เดินหรือว่านั่งสบายใจขึ้น โดยที่ ไอ้ความอึดอัดใจอะไรต่างๆไม่มี ว่านอาจจะเป็นคนที่ปฏิบัติ ได้ไม่ค่อยเก่งเพิ่งเริ่มต้น แต่ ว่านก็เชื่อแน่ว่า7วันนี้ครับว่านก็จะนำ สิ่งที่ได้มาเนี่ยนำไปใช้นำไปปฏิบัติปรับปรุง ทั้งตัวแล้วก็ความคิดเนี่ย ให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าเราไม่ได้ หมั่นทำหมั่นฝึก เดี๋ยวก็ต้องสะสมมาอีกเราคงขจัดมันไปได้ ไม่ง่ายแน่นอนพวกผัสสะต่างๆ ก็ภาวนา ก็ขอให้ตัวเองเนี่ยมีกำลังมากพอในการที่พอกลับไปใช้ชีวิตทางโลกแล้วเนี่ย ให้มีองค์ภาวนา ให้มีธรรมะอยู่ในใจให้ปฏิบัติได้อยู่จะพยายามทำให้ได้ในทุกๆวันเพื่อที่จะให้ได้ใจเนี่ย รู้สึกสุขอย่างเงี้ยในทุกๆวันครับคุณแม่ ขอบพระคุณมากครับ